เดี๋ยวจะพาไปดูสัตว์เลี้ยงที่น่ารักบ้างดีกว่า น่ารักจริงๆเลยแฟชั่นแมวฮาโลวีนกำลังมาแรงไม่แผ่วเลยนะในตอนนี้ น้องแมวน่ารักมากๆเลยคุณแม่คุณพ่อ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นทาสแมวนะ
อุ๊ย
ดูดิ
<laughs> น่ารักอ่ะ
หอมแก้มหน่อยฉันขอหอมแก้มเธอหน่อย
ดูส
อ่า คนนี้แอบิดูเธอหอมกันเหรอ ฉันไม่มีคู่ เธอหอมกันอย่างนี้เธออย่ามาประชดอู้นี่โอ้ยลูกฮาโลวีน
อุ๊ย ถ้าน้องไปยืนหน้าร้านตกใจเหมือนกันนะ
ใช่
แบบว่า <laughs> น้อง
น้องบาดเจ็บมาอะไรแบบนี้ความน่ารักนะครับของน้องแมวในแฟชั่นชุดฮาโลวีนแบบนี้
บาดเจ็บ ใช่
น้องแมวใส่ชุดแฟแฟนซีนะครับต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน ใครเห็นก็ต้องเอ็นดูในความรักของนางดูดิดูดิดูดิเนี่ยคนนี้คงถามว่าเธอเป็นอะไรไหมเธอเจ็บไหม <laughs> นี่นะฮะแมวอีกตัวยังมาคอเคลียร์กันไม่ห่างแบบนี้เลยนะฮะคุณทิติพรเจ้าของโรงแรมแมว
โอ้ย จินตนาการเนาะ
ชายก็ได้แล้วแต่เลยแล้วก็ปีนี้จะพิเศษเพราะว่าจะจัดที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลกค่ะ
ที่พิษณุโลกเขาบอกว่าช่วงนี้จัดโปร ถ่ายรูปให้ฟรีสำหรับแมวที่เข้าพักและก็ทำสปานะครับบรรดาทาสแมวจึงพาน้องแมวเนี่ยมาพักจนโรงแรมแมวเนี่ยตอนนี้เต็มนะไปจนถึงเดือนหน้าเลย
ท่านที่อยากจะร่วมบุญ
ค่ะ
และทางโรงแรมได้แต่งชุดฮาโลวีนถ่ายภาพแล้วก็เปิดโหวตผ่าน Facebook เพื่อชิงรางวัลด้วยนะ
นี
เออไม่ธรรมดานะครับและสำหรับช่วงลอยกระทงปีนี้จะจัดประกวดหนูน้อยนพแมว
่ นพแมว โอ้ยเอ็นดู
<laughs> นี่
เนี่ย
นี่ดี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 
ดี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 
ดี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 มีมงกุฎนี่มงลงนางแล้วเออน่ารักปะล่ะ
น่ารักสุด
เพื่อช่วยหาเงินช่วยแมวจรจัดนะครับนะครับแล้วก็ตอนนี้เจ้าของแมวเนี่ยพาแมวมาสมัครร่วมกิจกรรมแล้วกว่าสามสิบตัวยังมีโอกาสนะคุณนะรีบไปสมัครกันนะครับโดยจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจในวันที่แปดพฤศจิกา
ค่ะ
ตรงกับวันลอยกระทงพอดีเลยนางนพแมวก็มีเออเอามาสิ
อ้าว
เวลานะครับคุณเขาถ่ายทอดสดผ่านเพจนะครับในวันที่แปดพฤศจิกายนเวลาสี่โมงเย็น Facebook ก็คือ วากากิมิ
วากากิมิให้
วากากิมิฮารุกะบะ
ฮะ
ใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นเขาเขียนมาลูก
วะ ใช่ วากากิมิค่ะคุณพ่อค่ะ
อ๋ออันนี้ก็อ่านว่าวากากิมิเหรอลูกเออ่ไอแปงบอกพ่อด้วยนะ
ใช ค่ะ
วากากิมิ Cat Hotel and Spa โรงแรมและสปาแมวสไตล์ญี่ปุ่นนะครับนี่ก็คือ
น่ารัก
เพจและ Facebook นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากจะส่งน้องแมวเข้าไปประกวดนางนพแมวส่งไปได้แล้วเดี๋ยวเราจะมีเฟซนะครับ
ค่ะ
ฝากไว้ที่เพจ
ปากเอ่อเพจช่องแปดของเรานะคะ
ช่องแปดของเรา นะครับ น่ารักเอ็นดูเชียวมงลงนางด้วยนี่
น่ารักน่าเอ็นดูอุ๊ยเป็นทาสแมวน่ารักมาก
วิเดี๋ยวเราต้องเชียร์นะต้องเชียร์นางนะทาสแมวทาสแมวน่ารักจริง
สวยทุกตัว น่ารักมากนะคะ
เออ